สบายดีพี่น้อง
สบายดี มื้อนี้ก็ตัวโด่งตะเกียวพามาลิ้นท่าฝรั่ง
ก่อนกลับบ้านนะแม่เนาะ
ก่อนกลับบ้านแม่ว่าก็บ่เคยเห็นจักเทื่อท่าฝรั่งนี่เห็นมื้อนี้ล่ะ
รถหลายแฮงพี่น้อง พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นมาเที่ยวได้นี่
บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อ
แม่ ย่างก่อน รถหลายแฮงเนาะเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันหยุดพี่น้อง คนตูบคือสิเต็มเลย อ้าวอยู่นักคันนั่งตูบหาลอยเลย ลอยลงไป
เพิ่นสิลงไปอาบน้ำมาได้พี่น้องวานนี้ น้ำมันเย็นใช่ไหมเอ้ย รถหลายหลาย ยินดีต้อนรับ ท่าฝรั่ง รถอย่างโตเกียว
หึ รถเพิ่นให้ถ่ายรูป
อ๋อ
ตะกี้น่ะขี่ได้เนาะเห็นเขาเจ้าขี่ แต่ว่ามันเพแล้ว ได้ดงเหล้าไห้นะเพิ่นซื้อนี่แหละ
อ๋อ
คนที่ว่าเราเห็นเพิ่นไปทำแอดนะเพิ่นถือเหล้าไห้พี่น้อง เพิ่นซื้ออยู่นี่นี่เอง
เหล้าไห้ใส่บุญเดือน3นี่เนาะพี่น้อง เหล้าไห้แซ่บๆเพิ่นว่า ท่าฝรั่งวังสีคาม คนหลายๆพี่น้อง อันนี้บ่อนที่เพิ่นขายเสื้อชูชีพแล้วก็ขายหมวกหรือว่าขายอาหารนั่นเองเนาะ โตเกียวสิมุ่งหน้าไปถ่ายรูปบ่อนนั้น ตอนนี้กำลังชุลมุนพี่น้อง เต็มเบิดแล้วได้ตูบค่ะ ตูบอยู่ฝั่งนะคะเต็มเบิดมีคนจองเบิดแล้ว เอาไปเอามาตูบสิบ่พอกันพี่น้อง คนถ่ายรูปหลายหลาย เดี๋ยวสิพาแม่เพิ่นลงไปเบิ่ง
ตู้นี่บ่ทางฟังนะคะเต็มหมดแล้ว เด้ทางลงอยู่พุ่นได้ย่างลงนะคะ
ไปมาลงทางนี้ก็ได้ คนหลายขนาด
เอาตำหมี่บ่ตำหมี่กับ หยัง ถ้าเอานางตูบนะเราต้องสั่งอาหารเนี่ยแม่เอ้ย
อยากกินหยังกะ อยากกินหยังกะสั่งเอาอยู่นี่แล้วก็เพิ่นก็สิลงไปส่งเฮาเนาะ หาทางลงก่อน พนักงานหั้นหลายหลาย
เออ ชิงช้า
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง
เด้คนลอยหลุมนะพี่น้องผู้ ใส่ชูชีพลอยเลยโน่ ฮะ
แล้วลงน้ำมันบ่ได้อยู่เด่นเพราะว่าไปทำเป็นเรื่อง
เฮาบ่อยากไปทำเรียบนะ
มันเป็นหยัง
เมื่อย ไปบ่โน่
ไปหลายบ่อนหั่นล่ะ
ไปเบิ่งเนาะมาเนาะ
ถ่ายแม่กินสาลีพี่น้อง ตูบเต็มเนาะ เราก็เลยบ่ได้ลงไป กินสาลีแล้ว แล้วเราก็สิพาไปถ้ำเชียงเลียบ ไปเบิ่งต่อ แซ่บบ่สาลี หวานบ่
หวาน แซ่บ
คนเต็มเลยก็เลยบ่ได้ลงไปพี่น้องเอ้ย
ลอยน้ำเด้เนาะเทื่อหน้าก่อน
เขาจองหมดแล้ว
เต็มเลยพี่น้องส่วนหลายเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ
ผู้ใดมาก็ต้องถ่ายรูปลงโซเชียล ฝรั่งเพิ่นมาถ้ำเชียงเลียบพี่น้อง แม่ไต่นี่ไปพู พาแม่เบิ่งถ้ำเชียงเลียบ
ใส่ก่อนเด้อ
เอาลองไต่เบิ่ง มีน้ำเสยเนาะแม่
เออโอ้น้ำป่าด้วยลูกเอ้ย
ปลาก็มี
ป่าก็มีหลายเด้
อยู่ว่างนี่บ่ค่อยมีคนเด้อพี่น้อง บ่
จะเป็น
ค่อยมีคนนิยมนะแม่บ่อนนี้
คือว่าเป็นผักอยู่เนาะนี่เพิ่นเฮ็ดตูบอยู่แคบน้ำเนี่ย
แม่น
เฮ็ดต่ำๆทางเข้าทางพุ่นก็มีเด้อผู้
เนาะ
เอาหนู ย่านบ่หนู
เจ้าย้านบ่ซะ
เออ
แต่ว่ามันบ่ได้เป็นหยังดอก <laughs>
มันนักหลับมันยากนะ บ่ไปได้แม่เลย บ่ไปคือยาน ตกใจ ตกใจแม่ค่ะบ่จะกล้าไต่มันตกใจ
ย่างค่อยๆ <laughs> ตกใจ
ใช่สิแล้วอาบน้ำก็ได้อ้าวก็เป็นจะอาบอยู่นี่สะอาด
จะสิลงอาบน้ำบ่
สะอาดอยู่น้ำไหลลงมาดู
จะสิลงอาบน้ำ
เออที่ลกอาบน้ำ
มันสิลงแบบใดซะแม่
เบิกก่อน
เพิ่นบ่แม่นน้ำไหลได เป็นน้ำนิ่ง เจ้าบ่ย้านบ่ จระเข้นะ บ่ย้านจระเข้บ่
คนบ่หลาย
น้ำเป็นน้ำนิ่งคือสิบ่ค่อยสะอาดปานใดแม่เอ้ย เป็นน้ำนิ่ง
บ่ไหลนะเป็นน้ำ
แม่กล้าขึ้นบ่นี่ ว้าบอกพี่จัง
ก็พ่อเฮ็ดไปนั่นนี่ล่ะ พ่อเฮ็ดไปพ่อเฮ็ดมามันก็สิได้ ลงหนองลงหนองได้เลย
โอ้ยลงหนองเพียงนี้ ให้มันสึ่งทางนี่นะนี่
แม่จุกเราก็เมื่อแล้วค่ะ
คะแนนมันซึ่งแล้วอันทางเข้านี่ เข้าได้เลย
แต่เราเข้ามาได้ก็ให้คนลง นี่น้องมันกับบรรยายนะ
ได้
เดี๋ยวขับนน
มิดบ่แม่
ฮะ ได้ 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 แต่เฮียนเฮียนอันนี้เฮียนยักเฮียนบ่ายอะไรนะ
มิดเยอะจ้ะ ยังเขาอีกหน่อยหนึ่ง ดิฉัน
อ้าวค่อยยับค่อยบ่ายนะน้องคือนี่เหรอ
เอาแหวนขึ้นก่อน
มัน
ว้ายคิดถึงลูกจังเลย รวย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  มีตัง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  มีตัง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  อ้าว รวยบ่เห็นพี่น้อง โอ้คิดฮอดรวยจ้อยๆก็มีตังเนาะ มื้อนี้เราก็ได้อัน หน่อไม้มาปลูกแล้วก็ต้นมักนาวต้นมักแหน่งแม่หวาแล้วก็ได้อันนี้พี่น้อง <laughs> ไม้แปลก อยู่เฮือนอันเสี่ยวแม่เนาะแล้วก็เพิ่นเอาหมากอันนี้ให้หมากผักให้ สองหน่วยพี่น้องเอ้ย อันนี้หน่อไม้ แกะเสื้อก่อนได้นี่ ค่ำแล้วมารวยสงสัยอันไปกับสาวซุกพี่น้องเอ้ย พี่น้อง เราได้ต้นหน่อไม้ไหลเกียงพี่น้องเอ้ยสองเง่าว่าเกือบอันนั้นเนาะเราแช่น้ำไว้แล้วนี่พี่น้องเอ้ย พอดีสองมื้อเนาะเพื่อสิได้มามื้ออื่นเราจังจะใส่กระถง มักผักอันนี้ เสี่ยวแมวให้พี่น้องเอามาแกงใส่ไก่ใส่กระดูกหมูเนาะอ๋ออยากกินแกงมักผักใส่อันซี่โครงหมูอ่ะพี่น้อง ลงทางใดบัด มีอะไรจะให้ดูพี่น้องเอ้ย มักผักไหล เอาเหยียบใส่อันนี้ มีอะไรจะให้ดู พอได้กล้วยมาตอนนางโสดแล้วก็ได้เราไหพี่น้องเราไหนี่เฮาสิเอามาไว้อันเฮ็ดพิธีเดือน3เอาไว้3ค่ำแล้วนี่พี่น้องนี่ มาโซนโซนพี่น้องสิเอามากล้วยให้โซนกินก่อน โซนลุกมาพี่ โซน เร็วๆกินมากล้วยนี่ลูกมาเร็วๆเร็วๆเร็วๆโซนเอานี่ เร็วๆเร็วเฮ้ยมาเร็ว มากล้วยได้ลูกเอ้ยนี่กล้วยได้ลูกเอ้ย กินเร็วๆลูก อ้าว ปกติกินได้พี่น้องคือบ่กินมื้อนี้ หึ
เป็นชิ้นน้อยๆได้บ่
เอาให้เป็นน้อยๆซะ อ้าว น้อยๆเพิ่นกิน เพิ่นจะให้ป้อนพี่น้องเอ้ย รวยเลยบ่อยู่ คิดฮอดรวย แต่ว่ารวยนะสงสัยไปกับสาวสุก คันรวยอยู่เอ้ย จะแม่นหยังล่ะ เพิ่นเขินเนาะน้องเนาะ เขินแม่นง่าย คันเห็นน้องโตเกียวนี่ โอ้ย โดดใส่พี่น้อง แบบน้องโตเกียวมักพากย์เสียงหมา มักคุยกับหมาเนาะ เพิ่นสิแบบชินกับเสียงน้องโตเกียวหั้นนะ มีตังลูก มีตัง มากินกล้วยลูก มากิน มากินกล้วยลูก พี่น้องเอ้ย ให้เป็นหน่วยบ่กินได้น้อง มีตังลูก มีตัง ป้า สิมาทางนี้เลยบ่ลูก โอ้ <laughs> ลูก มาพี้ ป้า มีตังเอ้ย มาทางลัดบ่เดี๋ยวนี้ ป้าด อันนี้โซนนี่ ฮะ พี่น้องให้เป็นหน่วยบ่กิน อันนี้โซนนี่ น้อง พี่น้องให้เป็นหน่วยบ่กินได้ ให้แบบนี้ละกินนี่ อันนี้โซน มีตังลูก มีตัง ป้า งับงับงับใส่เลย มีตังนี่ลูกโซน พี่น้อง กินกล้วยคือกัน กินผลไม้เลย อันนี้ลูก กินให้ FC เบิ่งหน่อยลูกนี่ เออ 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 ปิ้นไปพู้นลูก ถ่ายใกล้ๆ เร็วๆๆ นี่ อันนี้ อันนี้ ยังอยู่ได้ลูกเอ้ย นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้ลูก ปาดโต กิน กินพี่น้องเอ้ย นางโสนก็กินเบิดหน่วยหนึ่ง <laughs> โบ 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 โบย ป้า เบิ่งในน้อง เพิ่นหาเอาในมือเลยได๋ อันนี้ลูก อันนี้
ใหญ่ขึ้นเด้อค่ะ
โซนกินบ่ลูก อันนี้
โอ้ บ่รู้อ่ะ
โอ้ บ่เห็นสองมือคือว่าใหญ่ขึ้นเนาะ จ๊ะจริงจริง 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 จ๊ะจริงจ้า จ๊ะจริงจ้า <laughs> โอ้ย เสียดายบ่เห็นมารวยพี่น้อง ม่วนหลายพี่น้อง แม่เพิ่นลงรถแล้วก็ฟ้าวไปเข้าห้องน้ำเลยเนาะเพิ่น เพราะว่าเฮาเดินทางไกลเลย เฮาบ่ได้จอดเลยหั้นนะพี่น้อง มีแต่จอดอันบึงหัวหน้าหน่อยหนึ่ง ก็แบบพักรถนิดหนึ่งอะนะ บ่ได้เข้าห้องน้ำเนาะ ป๊าดโธ่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ ที่บ่กดข้ามโฆษณา แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ สบายดี บ๊ายบาย